ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกตามเคยนะครับ วันนี้ผมเอาหลวงพ่อสมเด็จกับพระขุนแผน เพิ่งได้มาจากพระอาจารย์ครับ พระอาจารย์นั้นก็คือหลวงตาของผมเองครับ ท่านเป็นเจ้าอาวาสอยู่ รองเจ้าอาวาสอยู่ในกรุงเทพครับผม นี่ครับ ได้มาแล้วผมก็เลยเอามาให้ดูกันครับ ว่าขุนแผนรุ่นนี้กับขุนแผนของใครหลายๆคน หรือของใครบางคนที่มีอยู่ ไม่ทราบว่าเป็นรุ่นเหมือนกันหรือเปล่านะครับ นี่ครับ ดูครับ เนื้อสวยมากเลยครับ ดูครับ อันนี้ขุนแผนครับ อันนี้ก็พระสมเด็จรุ่นแรกหรือรุ่นสองนี้นะครับ ดูครับ เนื้อยังสวยเลยครับ ดูครับ เนื้อสวยมากเลยครับ ดูครับ แผ่นนี้ไม่รุ่นใดก็รุ่นสองนี่แหละครับ ผมก็จำไม่ได้นะครับ หากใครชอบคลิปนี้ก็กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์กันเข้ามานะครับ ขอกำลังใจกันด้วยนะครับ จะได้ทำคลิปหลายๆคลิปให้ชมให้ติดตามกันครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ